ท้ายเลขที่ออก สามศูนย์แปดห้าต้องขอเรียนเชิญประธานกรรมการอีกครั้งนะครับ ในหลักที่หนึ่งนะครับวงล้อหลักที่หนึ่ง สร้อยคอทองคำนะครับหนังหนึ่งบาทนะครับจะเป็นของใครนะครับ ประธานกรรมการมีมติให้ หมุนวงล้อในหลักที่หนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลุ้นระทึกกันเลยครับคันนี้นะครับเลขที่ออก รางวัลที่สามครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ต้องขอเรียนเชิญประธานกรรมการวิจัยอีกครั้งครับ ครับ มีมติให้นะครับประธานกรรมการมีมติให้หมุนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ รางวัลที่สามครั้งที่สามครั้งสุดท้ายสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทเลขที่ออก แม่ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับรางวัลที่สามสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท แม่ลุ้นหน้าดูเลยแม่ออกมาแล้วครับแม่ลุ้น รางวัลที่สาม ครั้งที่สามครั้งสุดท้ายนะครับเลขที่ออกสามศูนย์แปดห้าสาม ฟังอีกครั้งนะครับสามศูนย์แปดห้าสาม ครับ